ประชาธิปัตย์สู้ประชาธิปัตย์ไม่ถอยประชาธิปัตย์เดินประชาธิปัตย์สู้ ประเทศเป็นของทุกคนยากดีมีจนไม่มีแบ่งชั้น ไม่ยอมให้มีเลื่อมล้ำจะขอยืนยันเราต้องเดินไปด้วยกัน จะพัฒนาบ้านเรา ร่วมฝ่าฟันไม่ทิ้งใครไว้ ความฝันคือการแก้จนสร้างชาติสร้างคนเต็มร้อยที่ตั้งใจ
ประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริต
เชื่อใจประชาธิปัตย์รับใช้ปวงชนเท่าเทียมทั่วไทย มั่นใจประชาธิปัตย์พร้อมสู้ทุกงานเพื่อพี่น้องไทยประชาธิปัตย์สู้ประชาธิปัตย์ไม่ถอยประชาธิปัตย์เดินประชาธิปัตย์สู้ ตั้งใจจะขอรับฝากและเอาความหวังทุกคนแบกไว้ ก้าวเดินอย่างสุจริตใจจะมุ่งมั่นไปและต้องทำให้ได้จริง สำนึกว่าเป็นผู้แทนเพื่อตอบแทนแผ่นดินไทยเน อุดมการณ์ที่มีย้ำชัดทุกทีใจนี้ไม่มีเปลี่ยน
ประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริต
เชื่อใจประชาธิปัตย์รับใช้ปวงชนเท่าเทียมทั่วไทย มั่นใจประชาธิปัตย์พร้อมสู้ทุกงานเพื่อพี่น้องไทย เชื่อใจประชาธิปัตย์รับใช้ปวงชนเท่าเทียมทั่วไทย มั่นใจประชาธิปัตย์พร้อมสู้ทุกงานเพื่อพี่น้องไทยประชาธิปัตย์สู้ประชาธิปัตย์ไม่ถอยประชาธิปัตย์เดินประชาธิปัตย์สู้
สวัสดีทาง ว่าที่ผู้สมัครนะครับทุกท่านทุกท่านนะฮะ สื่อสารมวลชนแล้วก็พี่น้องที่มาให้กำลังใจ ทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ มีการรับสมัครการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตทั่วประเทศฝากทุกท่านนะครับเมื่อท่านได้เบอร์เรียบร้อยแล้วนะ ก็คงจะต้องไป ปรับปรุงในเรื่องของป้ายหาเสียงต่างๆตรงนี้มีข้อกฎหมายซึ่งท่านต้องไป ดำเนินการในเรื่องของการขออนุญาต ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมในนามของจังหวัดเลยพร้อมกับ ทีมงานการจัดการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของจังหวัดเลยนะครับ ก็ขอ เป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกท่านนะฮะที่ลงสมัครครั้งนี้ นะก็ขอให้ท่านได้ ทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุด ครับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ คิดสิ่งใดนะครับอยากได้เบอร์อะไรก็ให้ได้เบอร์นั้นตามปรารถนาและขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้การก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านจะเป็นคนจับพอจับขึ้นมานะครับได้ชื่อ ของผู้ใดผู้นั้นจะเป็นคนไปจับในลำดับแรกเรื่อยให้เรื่อยๆไปจนครบทุกคนนะครับจนครบทุกคนนะครับพอ เขียน หมายเลขเสร็จแล้วท่านก็จะเอาใส่ภาชนะรูปไข่แล้วก็ใส่ลงไปในนี้โอเคนะครับท่านเข้าใจนะครับ ทั้งสื่อมวลชนเองก็ดีแล้วก็ทั้งผู้สมัครเองก็ดีนะครับให้ความสนใจกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วท่านผู้อำนวยการประจำเขตเลือกตั้งนะครับท่านก็จะดำเนินการชี้แจงว่าที่ผู้สมัครนะครับในเขตเลือกตั้ง
โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไปพร้อมกัน แสงเรืองรองของยุคสมัยส่องมาดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้าปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตาเห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นใหม่ กอดคอกันไว้ จากวันนี้ ไม่ทิ้งกันตลอดไป เช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงเช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงแสงเรืองรองของยุคสมัยส่องมา ดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้า ปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตา เห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมาย ให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เริ่มต้นใหม่ กอดคอกันไว้ จากวันนี้ ไม่ทิ้งกันตลอดไป เช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงเช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงแสงเรืองรองของยุคสมัยส่องมาดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้าปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตาเห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเช้าวันใหม่
ท่านจะไปที่โรงแรมเลยพะเลนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับผู้สมัครหนึ่งท่าน กับผู้ติดตามรวมกันแล้วไม่เกิน5คนนะครับ อันที่สองนะครับเอกสารที่ผมได้จัดให้ว่าให้ท่านยึด ลำดับตามใบรับการสมัครของผู้อำนวยการประจำเขตเลือกตั้งของแต่ละเขตว่าท่านได้หมายเลขใบรับสมัครลำดับที่เท่าไหร่ ก็เปรียบเสมือนหมายเลขเบอร์ของท่านนะครับก็ให้ท่านได้เข้าใจตามนั้น
มาได้เบอร์อะไรครับ
เบอร์ 10ค่ะ
เบอร์ 10นะครับ จันทิวาพรพิทักษ์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะเลขมงคลค่ะ
เขต 2 จังหวัดเลย
ค่ะ
เบอร์ 10
เบอร์ 10เลขมงคลค่ะ
เอาเบอร์ 5หน่อยเบอร์ 5หน่อย เบอร์ซ้ายครับเบอร์ซ้ายเบอร์ซ้ายเบอร์ 5
เพื่อเป็นเกียรติยศสักขีพยาน ของ การ ได้รับเลือกเบอร์ของ กกต.ของการสมัครของพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดเลยทั้ง 4 เขตอันประกอบไปด้วย เขต 1มองเห็นแล้วยิบยิบเบอร์ 10 ด็อกเตอร์ดุล มองเห็นลิบๆเบอร์ 10 ด็อกเตอร์ดุล
นี่ เอา
เขตเลือกตั้งที่ 2แวววาวบุตรเพชร ยิบยิบ เบอร์ 10มาดามจัน หญิงแกร่งเห็นลิบๆเบอร์ 10จันทิวา เขตเลือกตั้งที่ 3หมายเลข 8ทนายดีกาเบอร์นี้ทนายกิตติพันธ์ เอาแบบเอาใจวัยรุ่นหน่อย ทนายดีไม่มีรัฐเบอร์ 8กิตติพันธ์ ทนายดีทรงอย่างแบทเบอร์ 8กิตติพันธ์ เอาใจวัยรุ่นครับ ทรงอย่างแบทแปลว่าดีเขต 4หมายเลข 5 ผอ.ดียงยุทธ คนนี้สสดีไทยบ้านเฮา เลือกไทยบ้านเฮาเอาเบอร์ 5กาสสยงยุทธ อุดมการณ์ทันสมัย ทำได้ไวทำได้จริงสสปาติลิตทนายเอกเนติธรสสรุ่นใหม่นะครับก็ขอเป็นพลังกายพลังใจทั้ง 4 เขตเลือกตั้งและสสปฏิริษีนะครับของประเทศไทยใน100 บัญชีของพรรคประชาธิปัตย์ครับประชาธิปัตย์อุดมการณ์ทันสมัยทำได้ไวทำได้จริง8+8นะครับแล้วก็ อีสานเชื่อมโลก ประชาธิปัตย์สู้สู้สู้เย้ ศูนย์ประสานงานพรรคประชาธิปัตย์ของจังหวัดเลยและอาจจะเป็นศูนย์ประสานงานพรรคประชาธิปัตย์ภาคอีสานครับ ประชาธิปัตย์อุดมการณ์ทันสมัยทำได้ไวทำได้จริง8 บวก 8 อีสานเชื่อมโลกประชาธิปัตย์สู้ สู้ สู้ สู้ประชาธิปัตย์เขต1เขต2เขต3เขต4สสยกทีมเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ประชาธิปัตย์เขต4เบอร์5เลือกไทยบ้านเฮา เอาเบอร์5กาสสยงยุทธเฮ้ ยงยุทธเบอร์5กาเอาผู้แทนบ้านเฮาเขตเลือกตั้งที่1ประชาธิปัตย์ มองเห็นลิบๆเบอร์10ดร.ดุล มองเห็นลิบๆเบอร์10กาสสดร.ดุล เขตเลือกตั้งที่2ประชาธิปัตย์จังหวัดเลย แวววาวดุจเพชรยิบยิบเบอร์10มาดามจัน หญิงแกร่งเห็นลิบลิบเบอร์10กาจันทิวา ประชาธิปัตย์เขต3ทนายดีไม่มีแรดเบอร์8กิติพันธ์ ประชาธิปัตย์เขต3ทนายดีทรงอย่างแบดเบอร์8กิติพันธ์ หมายเลข8ทนายดีกาเบอร์นี้กิติพันธ์ เลือกปาร์ตี้ลิสต์ประชาธิปัตย์ ทนายเอก เนติธร อ่อนสลายกาประชาธิปัตย์เฮ วันนี้ พรรค ประชาธิปัตย์เขต1ดร.ดุลเขต2ท่านมาดามจันทิวาเขต3ท่านทนายกิติพันธ์เขต4ท่านพอยงยุทธได้มากราบเพื่อคารวะเจ้าพ่อขุนปอง ศาลหลักบ้านหลักเมือง ได้ อภิรมบันดาลได้คุณความดีที่ว่าที่ผู้สมัครสสทั้ง4ท่านได้ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเป็นอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ที่จะต้องมารับใช้ประชาชนขอ บุญบารมีของเจ้าพ่อขุนปองได้โปรดอภิบาลคุ้มครองให้คนดีมีความสามารถได้ทำงานเพื่อประเทศชาติครับ
ไม่ลืมซึ้งใจแสนปลื้มไม่ลืมหรอกนะ น้ำใจอันใสสะอาดท่านกากบาทเลือกพวกเรามาพรรคประชาธิปัตย์ยึดมั่น จะขอทำงานเพื่อปวงประชา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ท่านการุณประชาธิปัตย์ดังว่า จากใจพวกเราทุกคนที่ท่านเปี่ยมล้นให้ความเมตตา พวกเราจะขอซื่อสัตย์พรรคประชาธิปัตย์เราขอสัญญา ไม่ลืมน้ำใจไมตรีทุกท่านปราณีให้ความศรัทธา ประชาธิปัตย์มั่นคงรับใช้ซื่อตรงมานานหนักหนา จะขอทำงานเพื่อชาติด้วยความซื่อสัตย์ดังที่อาสา จะทำงานมิให้บกพร่อง สมกับพี่น้องที่เลือกเรา มา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ท่านการุณประชาธิปัตย์ดังว่า จากใจพวกเราทุกคนที่ท่านเปี่ยมล้นให้ความเมตตา พวกเราจะขอซื่อสัตย์พรรคประชาธิปัตย์เราขอสัญญา ขอบคุณพี่น้องทั่วไทยที่ท่านวางใจทุกที่เรื่อยมา พวกเราขอทำหน้าที่เป็นตัวแทนน้องพี่พร้อมแก้ปัญหาพรรคประชาธิปัตย์สัตย์ซื่อจะขอร่วมมือกับปวงประชา มีอะไรทุกข์ใจอึดอัด เรียกประชาธิปัตย์เราจะรีบมา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ท่านการุณประชาธิปัตย์ดังว่า จากใจพวกเราทุกคนที่ท่านเปี่ยมล้นให้ความเมตตา พวกเราจะขอซื่อสัตย์พรรคประชาธิปัตย์เราขอสัญญา